พริบ ถ้าเปิด เหมือนเดิม ปิดประตูทุกบาน unlock นับ1ถึง5 1 2 3 4 5 unlock unlock ล็อก unlock ล็อก unlock อันนี้จะเป็นเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวา เวลาเปิดประตู ตั้งค่าอีกรอบ unlock 1 2 3 4 5 ล็อก unlock ล็อก unlock ล็อก unlock ปล่อยไฟกระพริบ จบ อันนี้คือ เปิดขวา กระพริบขวา เปิดซ้าย กระพริบซ้าย เปิด ตั้งปิด เหมือนเดิม unlock นับ1ถึง5 1 2 3 4 5 ล็อก unlock ล็อก unlock ล็อก unlock อันนี้คือปิดแล้ว จะไม่กระพริบ ตั้งวนอย่างนี้จนได้ฟังก์ชันที่ต้องการ